เนี่ยอันเนี้ยเพียงเพียงฮวงจุ้ยเบื้องต้นเนี่ยถ้าทำได้ไม่สเปะสปะ
อือฮึ
มันก็ถือว่าประสบความสำเร็จในฮวงจุ้ยเนี่ยไปขั้นหนึ่งแล้วแต่ว่าฮวงจุ้ยมันไม่ได้มีแค่นี้แต่ว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่เป็นหลักสำคัญเพราะว่าถ้าอันนี้ผิด
อืม อืม อืม
สมมุติว่าคนตะวันตกไปอยู่ในบ้านตะวันออก อ่าหรือคนตะวันออกไปอยู่ในบ้านตะวันตกอันเนี้ยชีวิตถูกทอนไปครึ่งหนึ่ง
ทอนอะไรฮะ
ความรุ่งเรือง
อ๋อ
ความสำเร็จ
อืม แต่บางอย่างของอย่างนี้มันไม่เห็น ใช่ไหมฮะอย่างเช่นสมมุติสมมุติว่าผมไปอยู่ผมคนหมายเลขแปดกับกลายไปอยู่บ้านหมายเลขหนึ่ง เราเราอาจจะรู้สึกว่าเราดีอยู่แล้วเรามีกินมีใช้ธรรมดาพอสมควร ที่บอกว่าโดนทอนไปนั่นก็คือสิ่งที่เรามองไม่เห็น
คือมันลักษณะการทอนเนี่ยมันจะมีมันจะมีรูปแบบเนี่ยกว้างๆเนี่ยอยู่สองรูปแบบ
อือหือ
รูปแบบหนึ่งก็คือถ้าดวงชะตาเขาเนี่ยไม่แข็งแกร่ง นะฮะความเปลี่ยนแปลงหรือความตกต่ำที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจน
อืม
นะ แต่ว่าระดับความตกต่ำมันก็จะแตกต่างกันไปมากน้อย
ขึ้นอยู่กับดวงชะตา
มันยังมีปัจจัยอื่น
อืมอืมอืม
นะครับและในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือทำให้เจริญหรือรวยน้อย
อืม
โดยที่เจ้าตัวเองเนี่ยอาจจะพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่สำหรับคนที่ทำฮวงจุ้ยหรือคนที่เรียนฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับจะรู้ว่าอันเนี้ย มันน้อยไป